สบายดีตอนเช้าทุกคน มื้อนี้ข่อยสิพาพวกเจ้าเลาะตลาดเช้าหลวงพระบางเด้อ เลาะตลาดด้วยงบห้าสิบพันกีบเด้อทุกคน
เด้อ
มาเบิ่งนำกันว่าเงินห้าหมื่นกีบของเฮาสิได้หยังติดไม้ติดมือกลับบ้านแน่ทุกคน ย่างเข้ามาในตลาดก็จะพ้อของกินเลยเนาะทุกคน ส่วนหลายในตลาดนี่ที่เห็นก็จะเป็นของฝากของต้อนอะไรทุกคน พวกของอยู่ของกินนี่ก็คือหลายแฮงทุกคนมีครบสุดเลยเด้อในตลาด ของหวานของคาวก็คือมีครบสุดเบิดนะทุกคน เลาะไปเลาะมาคือเพลินตาแฮงเลย เฮาบ่เคยเห็นมาก่อนนะทุกคน มันก็เลยแบบตื่นตาตื่นใจ ไปที่มักกินต้องจัดตลาดนี้เลยทุกคน อย่าบอกมีครบทุกอย่างอีหลี รอบ่พอเท่าใดก็จัดข้าวจี่ไปแล้วทุกคน สองหมื่นกีบ สองหมื่นกีบก็คือได้ข้าวจี่ไปสามก้อนเด้อทุกคน สามก้อนสามพัน พวกเจ้าว่าแพงบ่ ถ้าอยู่บ้านข้อยก็คือสามก้อนห้าพันเด้อ <laughs> ได้ข้าวจี่คือเลาะไปเรื่อยๆอะไรทุกคน หมากน้อยๆนี่ฮะเขาเจ้าเอิ้นว่าหมากแคนเด้อทุกคน จะเป็นเครื่องเทศเอาไว้ปรุงอาหารของไทยทางเหนือเขาเจ้าหั่นนะ เขาเจ้าจะบอกว่าหอมเนาะ แต่ไทยใต้แบบเฮาก็คือขิวเด้อทุกคน <laughs> มาหลวงพระบางสิ่งที่ข้อยแปลกใจที่สุดก็คือนี่เลย <laughs> เขาเจ้าจะเอาหอมลาบนะมามัดเด้อทุกคนสองเหงาสามเหงานะเขาเจ้าก็เอาตอกมามัดเลย
คน
เรามาเห็นขนมครกก็ซื้ออีกแล้วทุกคน ห้าพันกีบเด้อจอกนี้ ใส่ง่ายแต่หายากเด้อเงินนี่ ตอนนี้เฮาเบิดไป สองหมื่นห้าพัน กีบแล้วทุกคน เงินเฮาก็คือสิเบิดแล้วตอนนี้แล้วเฮาก็มาซื้อแจ่วบองอีกสองถุงทุกคน สองถุงก็คือ สองหมื่น กีบ ตอนนี้เงินเฮาเหลือ ห้าพัน กีบ เดี๋ยวมาเบิ่งว่าเฮาสิได้กินหยังอีก ห้าพัน กีบ มาเห็นขนมนี่เพิ่นบอกว่าเป็นบ้าบินเด้อทุกคน ก้อนหนึ่งก็คือ หนึ่งหมื่นห้าพัน กีบเด้อทุกคนอ้าวเงินเฮาคือเบิดแล้วเฮาคือให้เพิ่นใส่ถุงให้
คน
<laughs> เฮาก็เอาไปกินเด้อทุกคน แล้วก็ต่อด้วยเห็ดบดที่เฮาอยากลองอีกถุงหนึ่ง หนึ่งหมื่น กีบเด้อทุกคน ตอนนี้ก็คือเงินมันกลายงบประมาณที่เฮาตั้งไว้แล้วทุกคน <laughs> มาเห็นต่อนี่ก็คือจัดไปอีก สี่หมื่น กีบทุกคน ตอนนี้ก็คืองบ ห้าหมื่น กีบบ่พอแล้วทุกคน เห็นหยังก็อยากไปเบิดเพราะว่าของกินนะมันหลายแฮงเลยทุกคน ซื้อมาแล้วก็มานั่งกินแบบนี้เลยทุกคน กินของที่เราซื้อมาแหละ อย่าบอกว่าแซ่บทุกอย่างเลยทุกคน โดยเฉพาะนี่เห็ดบดทรงเครื่องเฮาก็บ่เคยกินหั้นนะ เอ้า <laughs> จีกแล้วก็ถิ่มน้ำเลยเด้อทุกคน เดี๋ยวสิมาซีมให้เบิ่ง แซ่บได้มันสิมีรสชาติแบบว่าหวานๆนัวๆเนาะ เพิ่นน่าสิเอาไปหมักแล้วก็เอามาทอดเด้อทุกคน ทีแรกข้อยคิดว่ามันจะมีรสชาติแบบจางๆหั้นนะ แล้วก็ต่อด้วยบ้าบินเด้อทุกคน บ้าบินมะพร้าวหั้นนะ ตัวนี้ก็แซ่บคือกันแบบแซ่บทุกอย่างเลยนะที่เราซื้อมามื้อนี้ก็คือแบบอืมอาหารถึกปากแฮงเลยทุกคน ก็คือกินบ่หยุดบ่เซาเลย ข้อยคือเป็นคนมักกินแฮง แล้วก็ต่อด้วยอาหารเช้ามื้อนี้อีก สามหมื่นห้าพัน กีบเด้อทุกคน ก็คืองบ ห้าสิบพัน กีบของเฮามื้อนี้ก็คือเบิดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เห็นบ่คุ้มบ่สำหรับข้อยมานี่ก็คือ <laughs> บ่เหลือเลยทุกคน งบมื้อนี้เบิดไป หนึ่งแสนสี่สิบห้าพัน กีบเด้อทุกคน <laughs> ขอโทษที่หลอกลวง